ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมะทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันดีที่ยายจะได้มาพูดเรื่องถึงความว่างเปล่าในพระพุทธศาสนาของเรานะคะ ความว่างเปล่านั้นมีหลายว่างนะคะ ว่างจากอะไรข้อหนึ่งว่างจากรูปกายรูปขันธ์รูปนามคือดินน้ำลมไฟ ข้อสองว่างจากทุกบาปกรรมทั้งปวง ข้อสามว่างจากการเวียนว่ายตายเกิด ข้อสี่ว่างจากบาปกรรมอกุศลกรรมนะคะ ข้อห้าว่างจาก ความโลภโกรธหลง ข้อข้อหกว่างจากกิเลสสารพัดกิเลสคือในสังโยชน์สิบข้อประการ ในบาปกรรมข้อนะคะ ในบาปอกุศลกรรมในสิบข้อคือสังโยชน์นั้นนะคะ ข้อแปดว่างจาก คุณความดี คืออริยธรรม ข้อเก้า ว่างจากสวรรค์พรหมนิพพาน ข้อสี่คือว่างจากความดีทั้งปวงคือลงนรกหมกไหมนั่นเองนะคะ คือลงนรกแล้วก็หมายถึงว่าต้องเริ่มต้นจากนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานผีอบายภูมิทั้งสี่นะแล้วจากนั้นก็มาเป็นคนยากเย็นเข็ญใจคนคนใบ้คน คนแข้งหาขาหาคือไม่สมประกอบของความเป็นคนนะและจากนั้นก็ทุกๆสุขๆมั่งเวียนว่ายตายเกิดกันไปนะคะ อันนี้เป็นความว่างจากความดีทั้งปวงนะ อันนี้ยายขอพูดในความว่างจากความดีทั้งปวงก่อนนะคะเพราะมีมากในในโลกนี้ในปัจจุบันนี้นะ มีแต่คนคนว่างจากศีลธรรมอันดีงาม ก็เข็นฆ่ากันไป เพราะว่าไม่ไม่รู้จักว่าบาปกรรมมีจริงนะคะ ก็คิดเอาชั่วอารมณ์ชั่ววูบหรือไม่งั้นก็ไปติดเหล้าติดยาติดอะไรที่ไม่ดีนะ ติดผู้หญิงติดผู้ชายก็โกรธเคืองกันไปเนาะ บางทีก็ติดติดประเทศชาติติดการบ้านการเมืองก็ ทำลายล้างกันไป อันนี้พวกนี้จะไม่ว่างจากความดีคือจะไปนู่น ไปทางเวียนว่ายตายเกิดหรือไปทางนรกหมกไหมนู่นนะคะ อันนี้เราจะไม่พูดมากนะ ความว่างจากความดีทั้งหลายเราจะไม่พูดมาก ผู้ฟังนี่ก็ถือว่ามีปัญญามากแล้วนะคะ ถึงได้มา มาได้มาฟังเสียงนี้นะคะ นี่ยายจะพูดเรื่องความว่างจากบาปกรรมหมดไปแล้วนะว่างจากความไม่ดีทั้งหลายนะเราเราไม่พูดแล้วนะคะ เราจะพูดว่าเราจะพูดเรื่องถึงความดีงาม คือความว่างที่จะเป็นพระอริยเจ้ากันดีไหม ความว่างจากบาปกรรมก่อนนะคะ ผู้ที่จะ <coughs> ไปถึงขั้นของความเป็นคนนั่นนะคะ ก็คือเป็นผู้มีศีลห้าครบ ท่านว่านะ พระท่านว่าผู้ที่จะมีศีลห้าครบเป็นคนดี คือไม่ ไม่ทุกข์ไม่ยากไม่มีบาปกรรมก็พวกนั้นก็คือศีลห้าครบเกิดมาก็จะมี ทุกอย่างครบถ้วน คือมีบุญวาสนาที่จะมาเป็นคนดีมีบุญนะคะคืออย่างน้อยก็มีศีลห้าครบมาก่อนนะหมาแมวนี่ก็ ถือว่าถ้ามีศีลห้าเขาก็ไปดีกว่าคนนะตายแล้วก็ไปสวรรค์กันมากมายก็มีนะคะพวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยถ้าเขามีบุญเขาก็จะ ตีตัวขึ้นไม่ต้องมาเป็นคนอีกต่อไปนะขึ้นสวรรค์ไปเลยทีนี้เราในความเป็นคนเราจะพูดเรื่องคนนะคะเราพูดเรื่องคนคือ เราควรจะทำจิตของเราให้ว่างจากความชั่วทั้งหลายซะก่อนข้อหนึ่งนะผู้ที่จะว่างขั้น ดีจากบาปกรรมข้อหนึ่งต้องมีศีลห้าครบผู้จะมีศีลห้าครบก็คือมีเมตตามีความ อ่อนน้อมจริงใจมีสัจจะมีไม่พูดปดนะ แล้วก็ไม่ลักขโมยไม่แอบไป แอบลักลูกเมียลูกหลานใครคนที่เขาเขามีเจ้าของแล้วทั้งนั้นนะคะในโลกนี้ผู้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเขามีเจ้าของหมายถึงว่าจะมี เป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเป็นอะไร เป็นพ่อเป็นแม่ใครเนี่ยเราอย่าไปยุ่งเขานะเขาเป็นคนมีเจ้าของทั้งนั้น ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่นะคะเขาก็มีคนรักของเขาเพราะนั้นอย่าไปยุ่งอย่าไปแย่งใคร เราจะรักใครก็อืมก็ไปบอกอืมเจ้าของเขาซะก่อนว่าเรารัก รักคนของเขาอย่างนี้ท่านเรียกว่าไม่ไม่ได้ลักขโมยนะคะไม่ผิดศีลข้อสามนะมีมีศีลห้าครบก็มีสัตมีความจริงใจต่อกันมีเมตตาต่อกันไม่ไม่แอบลักขโมยลักของใครนะ แล้วก็ไม่แย่งแย่งทรัพย์สมบัติของใครข้อสอง ศีลห้าครบนะศีลห้านี้ยายจะไม่พูดมากนะคะเพราะถือว่าทุกคน เกิดเป็นคนนี่คนจะรู้แล้วว่าศีลห้าคืออะไร แล้วไม่ไปเบียดเบียนใครก็ถือว่ามีมีศีลห้าครบนะแต่ไม่ใช่เบียดเบียนใครก็ควักกระเป๋า กินเหล้าเมายาเนี่ยซื้อยาบ้ายาม้ามากินอันนี้ไม่ครบแน่นอนนะคะคือเข่นฆ่าทำร้ายร่างกายตนเองนั่นเองนะคะพวกที่กินเหล้ามันยาเนี่ยฆ่าตัวเองฆ่าเซลล์ในสมองของตนเองนะคะไม่ดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาม้ายาอะไร ยาที่ติดทั้งหลายนะคะส่วน <coughs> บุหรี่บุหรี่เหล้าเออบุหรี่เนี่ยท่านไม่ถือว่าผิดศีลนะคะ มันเป็นมันเป็นสมองมันมันติดเองนะคะร่างกายมันติดบุหรี่เองนะแต่ไม่ได้ไป ไปอะไร สูบบุหรี่แล้วไม่ไม่ไปตีหัวใครนะส่วนเราเมาเหล้ามายานี่ชอบไปทะเลาะเบาะแว้งคนอื่นนะท่านถึงว่าผิดศีลนะนี้ต่อไปว่างของพระสกิทาคามีคือว่างอันนี้คือว่างจากนอกพระสกิทาคามีหมายถึงพระอริยะบุคคลที่จะเข้าถึงสายแห่งพระนิพพานนะคะอันนี้ยายอาจจะกระโดดมาหน่อยนะพระโสดาบันเป็นใครคนอาจจะงงนะพระโสดาบันคือพระ ผู้ที่บวชจิตบวชใจนะคะหมายถึงว่าคนเราเนี่ย จะเป็นพระที่แท้จริงได้ต้องบวชจิตที่จิตนะจ๊ะนะคะ ไม่ใช่บวชที่ร่างกายเป็นพระเหลืองนุ่ง นุ่งอะไร นุ่งขาว ห่มเหลืองหรือตัดผมโกนผมนะเป็นพระได้ อันนั้นไม่ใช่ลูก อันนั้นท่านเรียกว่าเป็นสมมุติพระ พระในด้านสมมุติทางกายเท่านั้น ในที่นี้เราจะพูดเรื่องทางจิตนะคะ ทางจิตคือเป็นพระพระอริยะขั้นต้น คือพระโสดาบัน